แต่ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าเอ้ยไม่มั่นใจไม่อยากคุยกับใครไม่อยากสบตา
ไม่กล้าจริงๆ แค่คนเดินผ่านคิดไปเองรู้เปล่าว่าทำไมเขาจ้องมาที่ฉันอะไรอย่างเงี้ย
มองหลุมเราหรือเปล่าเอ้ยเรา
<laughs> ซึ่งหลุมฉันใช้ขนาดไหน อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ก็เสียความมั่นใจนะพอหลังจากมารักษาที่เนี่ยค่ะ ต่อให้ไม่มีใครมองเรามองตัวเองในกระจกเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรามีความสุขอะดีใจที่มาที่นี่แล้วคุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไป
อือฮึ
เพราะก่อนหน้านี้เราทำมาเยอะแล้วเหมือนกัน
ในประวัติของคุณจอยคือก่อนมาเริ่มรักษากับโปรแกรม Mass Surgery เนี่ยบอกว่าเป็นหลุมสิวมาถึง 12 ปีด้วยกัน หลุมสิว 12 ปีนั้น มีการไปรักษาด้วย Subcision มาก่อน แล้วก็ไปได้ตรงนี้มา ซึ่งก็เป็นรอยขีดเป็นรอยแผลเป็นจากการ Subcision อื่น
ตอนนั้นก็จะเป็นพวกแบบ fractional บ้าง e-matrix บ้าง
ค่ะ
แล้วก็ทำร่วมกันกับ
ค่ะ
subcision จนกระทั่งมารู้ว่ามีที่คลินิกที่หมอแนทนะคะที่รีผิว
ค่ะ ค่ะ
เราก็เอ้ยมันสามารถรักษาหลุมสิวโดยไม่ต้องทำเลเซอร์ได้ด้วยหรออะไรเงี้ยหมอก็ใช้วิธี mass surgery สิ่งที่เห็นได้ชัดเลย อันนี้คือหนึ่งก็คืออย่างเรื่องการตัดพังผืดอะค่ะ
ค่ะ
พังผืดมันต้องมีเสียง แล้วมันได้ยินเสียงจริงๆ
อา
เป็นพังผืดที่แบบมันนานอะเพราะเราเป็นสิวมานานใช่ไหมแล้วหลุมมันแบบ10
ค่ะ
ปีอะไรเงี้ยกว่าคุณหมอจะแบบใช้อุปกรณ์เทคนิคเพื่อที่จะไปกวาดพังผืด3ชั้นนะคะคิดดูมันเห็นใจคุณหมอมันเหนื่อยมากจริงๆหลังทำไปประมาณ3ครั้งจริงๆรู้สึกประทับใจแบบ40
ค่ะ <laughs>
50เกินครึ่งคือแค่นี้ก็รู้สึกแบบดีใจมากแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเวลาไปทำงานค่ะรองพื้น BB อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ตกร่องเนาะหลุมเป็นคนเป็นห่ลุมอะค่ะเราก็เสียความมั่นใจแต่ว่าหลังจากทำ
ใช
mass surgery ไปมันตื้นขึ้นจริงๆคือแบบคนก็ทักว่าเอ้ยมันเห็นความแตกต่างนะอะไรอย่างเงี้ยดีใจที่มาที่นี่แล้วรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปเพราะก่อนหน้านี้เราทำมาเยอะแล้วเหมือนกัน